รื่องราคาน้ำมันแพง การบริหารจัดการราคาน้ำมันแพง ถ้าคุณโทนี่บริหารประเทศจะทำยังไงกับค่าครองชีพของประชาชนครับ
คือเรื่องน้ำมันเนี่ยนะครับมันมีตัวหนึ่งที่เป็นภาษีที่คุณพิชัยพูดบ่อยๆเนี่ยคือภาษีสรรพสามิตเนี่ยเอ่อมันคืออย่างนี้ผมว่ารัฐบาลเนี่ยเก็บภาษีไม่ได้เป้าแล้วก็จะต้องกู้เงินมาโปะงบประมาณขาดดุลเป็นประจำทุกปีทีนี้ก็เลยคิดว่าวันนี้พอเก็บภาษีสรรพสามิตตอนช่วงน้ำมันมันตกแล้วเพลินไม่กล้าเอาออกพอน้ำมันขึ้นเนี่ยต้องเอาออกแต่ไม่กล้าเอาออกเพราะว่าเสียดายตังค์ที่ตัวเองเป็นจัดเก็บเป็นรายได้ของของรัฐอยู่ก็วันนี้เนี่ยผมว่าถ้าจะช่วยประชาชนเนี่ยก็ต้องเอาภาษีสรรพสามิตออกโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของน้ำมันดีเซลนะครับตอนรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยเก็บสตังค์เดียวนะเพราะน้ำมันมันขึ้นเราก็เก็บให้น้อยเก็บเพื่อให้มันมีว่าต้องเก็บแต่เก็บสตังค์เดียวแต่วันนี้เก็บห้าบาทเก้าสิบกว่าหรืออะไรทำนองนี้ซึ่งมันเอาออกได้นะครับมันก็จะทำให้ภาวะน้ำมันโดยเฉพาะยิ่งน้ำมันดีเซลกระทบที่สุดเพราะมันมีค่าขนส่งค่าอะไรต่ออะไรเยอะแยะน้ำมันเบนซินก็กระทบแต่กระทบน้อยกว่านะครับก็ต้องดูไปส่วนใหญ่จะไปดูเรื่องนี้เงินเข้ากองทุนน้ำมันต้องลดลงนะครับไม่ใช่เข้ากองทุนแล้วเอาเงินไปใช้อย่างอื่นซึ่งตามพรบจะตั้งกองทุนน้ำมันนี่นะเขามีไว้สำหรับแค่เป็นเขาเรียกว่าคูชั่นอ่ะเป็นที่รองรับราคาน้ำมันเป็นเป็นน้ำมันขึ้นลงยืดหยุ่นใช้กองทุนน้ำมันเป็นตัวประกอบแล้วเงินตรงนั้นต้องอยู่ที่เป็นกองทุนน้ำมันไม่ให้ไปใช้อย่างอื่นแต่วันนี้รัฐบาลนี่เอาไปใช้อย่างอื่นสารพัดนะครับซึ่งอันนี้ผิดกฎหมายแล้วก็วันนี้ถ้ากองทุนน้ำมันยังหนาอยู่ผมไม่ได้ดูเช็คว่าเท่าไหร่ถ้ากองทุนน้ำมันหนาอยู่น้ำมันราคาขึ้นต้องตัดกองทุนน้ำมันออกก่อนก่อนอย่าเพิ่งเก็บเงินเข้าตรงนี้มันบริหารได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็บางทีบางครั้งก็อย่าไปเชื่อบริษัทเอเชื่อกระทรวงพลังงานมากนะนะครับ
อืม <chuckles>
ต้องดูว่าอะไร
ก็อันอันนี้ ครับ อันนี้ให้เป็นข้อมูลนะครับ ในช่วงที่คุณประยุทธ์มาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับ ก็โอนเงินกองทุนเข้ารายได้รัฐถึง สาม ครั้งด้วยกันนะครับ รวมแล้วเนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่ปี
ผิด
สองห้าห้าเก้า จนถึงปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ย โอนไป สองหมื่น กว่าล้านนะครับ
มันมันผิดวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกองทุนน้ำมันผิดกฎหมายกองทุนน้ำมันด้วยนะ
อืม ครับ ทำตอนเป็น
อืมครับ
คสช. นะ เข้าใจว่านะครับ <laughs> ทำอะไรก็ได้นะ คสช. เนี่ยนะครับ